สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันแล้วกับช่องตาอ้วน Channel พี่น้อง มีน้ำมากินตำมะฮุงอยู่ป่าอยู่ห้วย มาซุ่มตำมะฮุงอยู่ห้วยสองคนมา
สี่
สี่เพื่อนผม
สอง
<laughs> พนักงานน้อยฮะอยู่ผู้นั่งเบิ่งโทรศัพท์จ้ะ สี่คนพี่น้องมื้อนี้มาซุ่มตำมะฮุงลักลี่ล้มพี่น้อง
สี่
กินอยู่เทิงอยู่เทียงบ่ได้ลมแห้งแห้งลักลี่อยู่โกนห้วยพี่แหละ
มาเทียงมันลม
เทียงไก่ห้วยได้เปรียบแต่อยู่เทียงไก่ห้วยพี่น้องมาลักลีลมอยู่โกนห้วยพี่ละ โอ้อยู่โกนห้วยมองบ่มีลมลักลีลมซะก่อน
มองบ่มีลมเนาะ อยู่เทิงลมแห้งอหลี
อยู่เทิงลมแห้งแห้งได้พี่น้องผู้
เสียงวือ
เสียงวูวูอยู่
เว้าหยังก็บ่ได้ยิน
เว้าหยังก็บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย ไมค์ก็บ่มีแล้วก็เขาบ่ค่อยได้ยินปานใด
ก็เลยมาเว้า
มาลักลีลมอยู่โกนห้วย
อยู่โกนห้วย
นี่ละ
จังสิได้ยิน
ของแก้มก็ต้มไข่ โอ้ยบักหลายนึงไข่เต็มหม้อบักจักเต็มบักหลายหน่วยนึง
กับตำบักหุ่ง
กับตำบักหุ่งสาวบุญคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพาอยู่ใกล้กะ มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อ
ซุ่มตำบักหุ่งอีกแล
กั้บบ่าวอ้วนสาวบุญเด้อมาเด้อ
ว ตำบักหุ่งตอนช่วงเที่ยงพี่น้อง
มากินนำกันเด้อ
โอ้ขนาดลักลี่อยู่โกนหัวยังลมวือๆอยู่
มากินหลายคนมากินหลายคนจังแซ่บ
โอ้ย ยำบักหุ่งเฮิมพี่น้องตำบักหุ่งเฮิม ป๊าดโต คักๆพี่น้องเพิ่นนี่โอ้ย เอาแบบธรรมชาติเราใส่ถาด เทียงไงเทียงนา เอาเครื่องน้ำเทียงน้ำไห้เทียงนา <laughs> แล้วมาใส่แล้ว
บ่ยัง
อุปกรณ์ก็มีหลาย
บ่ยังมากมายหรอก
ต้องมีอย่างหลายคือ่หมู่แบบง่ายๆบ้านๆบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
งายๆดอก ง่ายๆ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราซุ่มตำบักหุ่งตอนเที่ยงนำกัน พี่น้องเริ่มแล้วบัดนี้
ไปปากแตกแล้วเนาะ วีซื้อบ่มีเป็น
พนักงานน้อยก็มาวนนำเอ้า
ตะรับกะแนบ หาเสือกมามัดไว้อยู่ดอก
บักเขือๆน่ะก็หลายๆบักเขือๆน้อยกำ
น้ำเมฆบังหาหาอีก
ลังงามกำลังเป็น
มีมะเขือบักเอิก
บักเขือๆน้อย
มีมะเอิกพร้อม
มีบักเอิกนำเด้อ
บักเอิกสุก
เห็นแล้วน้ำลายไหล
โอ้ยยั่วๆพี่น้องโอ้ย
บักเอิกเนาะ
แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ
ปุ๋ย
ผงนัวพี่น้องผงนัวโอ้ยใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ลายแซ่บลาย ยังอันนั้นน้ำตาล
พ่อพ่อ
ใส่
เป็นพ่อ
ใช่
หน่อยนึง
เลย
โอ้ย
หน่อยนึงน้ำตาล ผสมกันปลาแดกจ้ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บๆกินอยู่ว่างตำเสือพี่น้อง โอ้มีคนมาเพิ่มอีกเลย โอ้ยมีคนซุ่มมาเพิ่มไปขาเบิ่งทำเสือ <laughs> พาลูกหลานเบิ่งทำเสือ
ก็เบิ่งทำเสื้อเนาะ
ผู้บ่าวน้อยไปสำรวจทำเสือทางนั้นจะไปถ่ายทำเสือพี่น้องเบิ่ง
ไปถ่ายเบิ่งนุ เลิกดุเลิกดุตามเสื้อข้อยก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่ออะไร
โอ้ย ไปเบิ่งทำเสือ
เออ
นี่แล้วก็เอิ้นว่างทำเสือพี่น้อง ว่างทำเสืออยู่ใกล้เถียงนา ป้าตัวน้ำก็เย็น น้ำแห้งแล้งยามนี่หังน้ำมีน้ำค้างอยู่ในวังหิน เอาน้องเอาน้องลองน้องลงน้ำเด้อ นี่ว่างทำเสือพี่น้อง เป็นถ้ำเข้าไปเลย ผู้เขาในในพี่น้อง เขาไปบ่กล้าเขาไปจักเทื่อเด้อพี่น้อง ยันมีงูใหญ่อยู่ฮะ เกิดว่างทำเสือมันนำไหลหลอดลงมาในนี่แต่ละปี ในคางหัวหน้าเจ้าเขามันหัวหน้าผู้ขานี่แหละพี่น้อง
ตายแน่
ไปพี่น้องไปซุ่มต่ำหงได้เวลาโอกาสแล้วบัดนี้ได้เวลาแล้วป่ะ
เฮ้ มากินนี่มากินไข่นี่นะ กินบ่ไข่ฮะ
มาพี่น้อง มานี่กินแม่แม่ไหม
นี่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 
แม่แม่แม่ไข่
นี่ไข่นี่ เด้อ
กินกินสบายดีพ่อพี่น้องพี่น้องมาพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแล้วแล้วตำแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน
แซ่บๆป่ะนี่มา อยากนอนเลยนี่
มามามาแซ่บๆน้ำกันเด้อ
คนอยากนอนนะคนก็
มาห้ามจากนอนบ่เออแปงไป ไป
นอนมาพี่น้องมา
โอ้ยมาห้ามข่อยมาห้ามมาให้กินบ่
ตำบักหุ่ง
ห้ามมากินไข่บ่
กินหน่อยกิน
เออ กินไข่เนาะ นี่เอาบ่ เอามาให้แน่หน่อยหนึ่ง นานมาทำอะไรไข่ โอ้ยอยู่มือออกได้เลยบ่กินอันยากินค่ะ จับจับจับ จับจับจับ จับจับ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อตำบักหุ่งผู้ยสีสันเป็นแต่แซ่บเนาะ
เรียกปากได้
มากินเนาะกินตำบักหุ่งเนาะมาหามเนาะ
มันเพชรอ่ะ มันเพชรอ่ะ
เอามาหามกินข้าวบ่ กินแม่แม่มเนาะ เอาแม่แม่มอะ เอาแม่แม่มเนาะ เออบักหามอยากกินแม่แม่มบ่อะ แม่แม่มเนาะ อืม
เป็นใครเรื่องค่ะ
แบบแซ่บ แบบแซ่บแซ่บ แบบแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาละ
แซ่บมาเด้อมาแซ่บมันกันเด้อ
อยากดู
เอ้ยอ้อยเอ้ยอ้อยอยากบ้านดีปลาลุงเหรอบ่
โอ้
สบายดีปลาลุงเหรอบ่สบายดีปลาลุงนะ สบายไปดีปลาลุงนะไว้
อืม หนุกอยากหลานพี่น้องเอ้ย
ป้าป้าจ้ะ
เอา
มาทำจากไปไหน
แสบเอาเด้อ
มันดีกว่านะ
บ่ บ่อยู่เลยเฮ้ยอะไรกับบ่อยู่
อยากนอนแล้ว อยากนอน
เอ้ยมาทำอย่างนอนนะโอ้ย
ก็อยากนอนงงอยู่
ทำอย่างนอนนะ
กึ้งกึ้ง
อยู่ไว้นะ
เอาเปลี่ยนกันกินเปลี่ยนกันกินแค่นั้นนะ
อยู่ยังแหละ วะ อยู่ยังแหละ
เอออยู่ยังแหละของทำอย่างนอนไหน มึงทำอย่างนอนบ่
อยู่ไว้เด้อ
ไว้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  กินเร็วๆมึงห้ามข่อยอย่างนอนแล้วมึงห้ามข่อยอย่างนอนแล้ว มื้อนี้พ่อแม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้ เลยพาลงมานำ <laughs> พ่อแม่ยากเวียก
แต่ร้านมาน้ำพี่น้องเอ้ย
เลยพาหลานมานำ
กินเลยโอ้ยเรื่องแจ้งกินเลย่ป้าตัวน้ำเชี่ยว
กินบ่ แซ บๆ
มีบางแต่น้ำกัง
เห็นน่ะน้ำลายแตกน้ำเด้อยาก หิวข้าวก่อนวันนี้มันบ่ายแล้วบ่ บ่ายแล้วเนาะ อ้อยก็กินข้าวใช่แน่เหรอ
มันเหมือนหอม
ข้าวใช่แน่เออเก่งเก่งเก่ง
ถึงพักหิวข้าว
คนเก่งกินข้าวน้ำเลยเฮ้ย คนเก่งนะ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปลาคือเก่าพี่น้อง เสียงอาจจะบ่ได้ยินปานใดเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตั้งหลังนำเลย อยู่โกนหวยพี่น้อง
ผักนะ
เขาก็
เขาเราหมูสับเนาะ
ก็บีกินกันยังไง พี่อ่ะ โอ้ตำซุ่มกินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง มาหลายคนหนังยากลาน อิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ครับครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อ ดอกช่องตะวัน Channel เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวป้ายแล้วมื้อนี้ ก็จะชุ่มเหมือนยากลานคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี